ทางสทนช.ค่ะเตือนพายุแมตโมส่งผลกระทบฝนตกหนักภาคเหนืออีสานและภาคตะวันออก เจ็ดถึงแปด ตุลาคมนี้นะคะยืนยันปีนี้ไม่ซ้ำรอยมหาอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ รัฐบาลให้ความสำคัญและติดตามสถานการณ์อุทกภัยอย่างใกล้ชิดโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยบินสำรวจสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมอำเภอกงไกรลาศเพื่อรับฟังปัญหาและข้อเสนอจากประชาชนเตรียมผลักดันกงไกรลาศโมเดลแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากแบบเฉพาะพื้นที่โดยมอบหมายให้ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์วางแผนและขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรม ด้านนายดนุชา พิชยนันท์เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำได้เปิดเผยว่าประเทศไทยยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนอย่างใกล้ชิดเนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำคาดว่าพายุแมตโมจะส่งผลกระทบทางอ้อมทำให้ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด ตุลาคมนี้จะมีฝนตกปานกลางถึงหนักในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกทั้งนี้จากการที่ สองถึงสาม วันที่ผ่านมามีฝนตกมากกว่าที่คาดการเอาไว้ที่ประชุมจึงเห็นชอบให้ปรับแผนการระบายน้ำของเขื่อนที่มีปริมาณน้ำมากเพื่อรักษาความมั่นคงของเขื่อนโดยให้ทยอยเพิ่มการระบายน้ำของเขื่อนสิริกิติ์เป็นวันละ สามสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรขณะที่เขื่อนภูมิพลยังคงระบายน้ำวันละ ห้า ล้านลูกบาศก์เมตรและมอบหมายให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยประสานกรมชลประทานปรับอัตราการระบายน้ำรวมให้อยู่ระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันตามสถานการณ์พร้อมให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตรียมความพร้อมในพื้นที่เสี่ยงหากจำเป็นต้องเพิ่มการระบายน้ำ